สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากคาบที่แล้วค่ะ ซึ่งคาบที่แล้วนะคะ เราก็เรียนในเรื่องของคำสำคัญในทางสถิติศาสตร์กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ ประเภทของข้อมูลค่ะว่าในทางสถิติศาสตร์เนี่ยค่ะ เราจะมีการแบ่งประเภทของข้อมูลอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ ประเภทของข้อมูลในลักษณะที่แบ่งประเภทของข้อมูลตามแหล่งที่มา ของข้อมูลกันค่ะ ค่ะ สิ่งแรกนะคะ แหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ ก็คือข้อมูลปฐมภูมิค่ะ ข้อมูลปฐมภูมิคืออะไร คือข้อมูลที่ผู้ใช้เนี่ยค่ะดำเนินการเก็บรวบรวมจากเจ้าของนะคะ ข้อมูลหรือต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรง โดยข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยค่ะ เป็นข้อมูลที่เก็บจากแหล่งข้อมูลโดยตรงนะคะ เราสามารถทำการ สัมภาษณ์ การนับนะคะ มีวิธีการเก็บได้สองวิธีนะคะ พูดง่ายว่าข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยค่ะ หมายความว่าเรานะคะ ซึ่งที่เป็นผู้สัมภาษณ์หรือเป็นผู้สำรวจเนี่ยค่ะ ไปทำการสัมภาษณ์หรือสำรวจด้วยตนเองจากแหล่งข้อมูลที่เราต้องการอยากจะไป สำรวจ นะคะ อย่างเช่นเราอยากทราบว่าในชุมชนของเราเนี่ยมี ใครบ้างที่ประกอบอาชีพอะไร อยากทราบอะไรนะคะ เราก็สามารถที่จะทำการสัมภาษณ์หรือสำรวจในชุมชนของเราได้นะคะ โดยมีวิธีการเก็บได้สองวิธีค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือ หนึ่ง การทำสัมมโนค่ะ การทำสัมมโนคืออะไรก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทุกหน่วยของประชากรที่ต้องการศึกษา นะคะ สอง ก็คือการสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวแทนจากทุกลักษณะของประชากรที่ต้องการศึกษา นะคะ การประชา เอ่อ การสำรวจนะคะ เกี่ยวกับการสัมมโนเนี่ยก็คือ เราจะเก็บกลุ่มใหญ่ แต่ถ้านักเรียนจะเล็กลงมาคือการ สำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง คือเราเจาะจงไปเลยว่าเราจะเอาแค่กลุ่มนี้อย่างเดียวเพื่อเป็นเคสกรณีในการที่เราจะทำการศึกษากัน นะคะ ในทางปฏิบัตินะคะ ไม่ว่าจะทำการสัมมโนหรือว่าการสำรวจเนี่ย เราทำการ ปฏิบัติเนี่ยมีอยู่ห้าวิธีด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือการสัมภาษณ์ค่ะ คือนิยมใช้กันมาก เพราะอะไร เพราะว่าจะได้คำตอบทันทีนะคะ นอกจากนี้นะคะ หากผู้ตอบไม่เข้าใจก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ผู้สัมภาษณ์เนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็เข้าใจจุดมุ่งหมายของการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างแท้จริงนะคะ การสัมภาษณ์เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่นิยมสามารถ ใช้กันมากที่สุดนะคะ แต่ การสัมภาษณ์นั้นก็ต้องมีวาทศิลป์ในการที่เราจะทำการขอข้อมูลหรือว่าการสัมภาษณ์นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลตามความเป็นจริงได้นะคะ อย่างที่สองเลยก็คือการแจกแบบสอบถามค่ะ วิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ประหยัดเวลาและก็ค่าใช้จ่ายมากนะคะ สะดวกและสบายต่อการการตอบนะคะ แต่แบบสอบถามนั้นถึงแม้จะประหยัดเวลาแต่ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ เพราะว่าเราต้องมีแบบสอบถามตั้งคำถามเพื่อที่จะได้ให้ผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยทำการตอบได้นะคะ แต่แบบสอบถามเนี่ยก็จะมีข้อเสียหลายประการค่ะ เช่น ต้องใช้เวลาเฉพาะผลที่มีการศึกษา มีไปรษณีย์ไปถึงคำถามต้องชัดเจนนะคะ อาจจะไม่ได้รับคืนตามเวลาหรือจำนวนที่ต้องการนะคะ จึงต้องส่งแบบสอบถามออกไปเป็นจำนวนมากๆนะคะ หรือไปแจกแล้วก็เก็บด้วยตนเอง ตรงนี้นั่นคือการเสียเวลามากตรงนี้ในลักษณะของแบบสอบถาม สาม ก็คือการสอบถามทางโทรศัพท์ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ เสียค่าใช้จ่ายน้อยนะคะ ต้องเป็นการสัมภาษณ์อย่างสั้นๆ ตอบได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาหรือค้นหาหลักฐานนะคะ ใช้ได้เฉพาะส่วนที่มีโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ สี่ ก็คือการสังเกตค่ะ เป็นข้อมูลที่ได้จากการสังเกตแล้วบันทึกสิ่งที่เราสนใจเอาไว้นะคะ ต้องใช้การสังเกตเป็นช่วงๆของเวลาอย่างต่อเนื่องกันนะคะ ข้อมูลนั้นเนี่ยก็จะน่าเชื่อถือได้มากนะคะ ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและก็ความชำนาญของผู้สังเกตด้วยนะคะ เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆนะคะ เช่น บริการรถโดยสาร การบริการสหกรณ์ ความหนาแน่นของการใช้ถนนสายต่างๆนะคะ เป็นต้น วิธีนี้นะคะ ก็เป็นวิธีที่ประกอบกับการเก็บข้อมูลวิธีอื่นๆนะคะ ห้า ค่ะ ก็คือการทดลองค่ะ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีการทดลองนะคะ ซึ่งมักจะใช้เวลาในการทดลองเนี่ยนานๆ ทำซ้ำๆนะคะ เหมือนกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็ต้องมีการตั้งสมมติฐาน ถูกไหมคะ มีการทดลองโดยการเก็บข้อมูลว่าสิ่งไหนที่ทดลองไปแล้วมันจะใช้เวลาเอ่อได้ดีที่สุดนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างข้อมูลปฐมภูมิกันนะคะ ข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ตัวเราเองนะคะ ไปสำรวจข้อมูลด้วยตนเองนะคะ หนึ่งก็คือข้อมูลความพึงพอใจในสินค้าที่เจ้าของสินค้าเก็บรวบรวมจากผู้ ใช้สินค้าหรือผู้บริโภคเป็นข้อมูลปฐมภูมิของเจ้าของสินค้า นะคะ สอง ข้อมูลของการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลบันทึกไว้ในประวัติของผู้ป่วยนะคะ ก็เป็นข้อมูลปฐมภูมิของ พยาบาลเช่นเดียวกัน นะคะ เป็นการบันทึกแหล่งข้อมูลโดยตรงนะคะ สาม ข้อมูลที่ นักเรียนบันทึกจากการทดลองฟิสิกส์ในห้องปฏิบัติการของโรงเรียนนะคะ โดยเป็นข้อมูลปฐมภูมิของนักเรียนที่ทำการทดลองก็คือทำการทดลองไปแล้วแล้วก็บันทึกไปด้วยนั่นคือเราก็ได้ทำการ รับข้อมูลเป็นข้อมูลปฐมภูมิกันนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเกี่ยวกับ ประเภทของข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูล อันนี้คือประเภทแรกนะคะ ถ้านักเรียนต้องการอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ นักเรียนก็สามารถดูได้ที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ รายวิชาเพิ่มเติมของม หก นะคะ เล่มที่สอง ของสสวท ได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ